สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปแข่งนะคะ เป็นแมตช์สุดท้ายของเลกแรกแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากโรงแรมนะคะ เราก็จะมีการใส่แมสแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่สนามค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปสนามแข่งค่ะ อันนี้ก็เป็นแมตช์สุดท้ายของเลกแรกแล้วนะคะ กำลังเดินทางค่ะ บรรยากาศนะคะ ลืมใบเสร็จค่ะ ลืมใบเสร็จทางด่วนค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย 25 บาท ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปแข่งนะคะ มีพี่ทิพย์เป็นคนขับรถแต่ ไม่เห็นหน้าเลย ก็มี อ้าวโอ้ยหน้าใหญ่มากเลยค่ะ แล้วเราก็นั่งข้างหลังนะคะ
ครับ ก็ผลงานแรกๆนะครับ ก็ เล่นมาก็ อยู่อันดับ 4 น่าจะอยู่อันดับ 4 นะครับนั้นตอนนี้นะครับ ก็ เต็มที่ที่ว่าเราเป้าหมายคือตอนอันดับแรกคือเข้า 6 ทีมนะครับ ก็ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าเราจะเข้า 6 ทีมก่อน แล้วเลข2เข้าไปว่าอีกทีหนึ่งครับ เลข2ก็เป้าหมายของเราคือพยายามให้ดีที่สุดคือเข้า 4 ทีม ทุกคนที่เปลี่ยนไปแล้วสามารถเปลี่ยนเกมหรือว่าช่วยกันเล่นได้ดี วันนี้ถือว่าผ่านนะครับ แม้กระทั่งการเกมรับอะไรรับเสิร์ฟรับอะไรในดีขึ้นเยอะแต่ว่าเราต้องชมสุพีมด้วยว่าวันนี้ สุพีมเขา เกมรูปแบบเขาดีนะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ในวันนี้ครับ
ค่ะเกมวันนี้เราก็ผิดพลาดเยอะนะคะแล้วแต่ว่าเราก็สามารถ ช่วยกันเล่นได้ถึงอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ว่าเราก็จะกลับไป ลดความผิดพลาดของเราลงนะคะเพราะว่าเรายังไม่นิ่งพอแล้วก็เกมกับสุพรีมข้าวเหนียวเราต้องใช้ความอดทนมากกว่านี้ในเลกสอง
วันนี้ได้ลงค่ะ ก็พอใจส่วนหนึ่งค่ะ ก็ไม่พอใจบ้าง ก็มีผิดพลาดบ้างค่ะ ก็แบบเร่งบอลเกินไปค่ะ แล้วก็ยิงผิดตำแหน่งบ้างค่ะ เพราะว่าตื่นเต้น ก็ขอบคุณโอกาสนะคะที่ให้หนูลงบ่อยๆ ค่ะ
บ๊ายบาย
วันนี้เหรอคะวันนี้บอลแรกก็ดีค่ะ
พูดอะไรไหมคะ
แต่ว่าทีมเขา เป๊ะกว่าเราวันนี้เราไม่เป๊ะเราต้องพักก่อน
เขาสเก
สู้ต่อไปนะคะ
เขาสเกาเรามาดี
ใช่ค่ะ เราก็กลับไปซ้อมใหม่ลุยเลขสองค่ะ ติดตามต่อไปนะคะ
เป็นไรคะ
เจ็บเข่าค่ะเจ็บทุกอย่างค่ะตอนนี้ อายุเยอะแล้ว
3,000เท่าไหร่นะ อายุ
3,000 ปี
<laughs>
3,000 ปี
เสียจากลูกบอลแรกมานี่
ไม่เสียจ้าวันแรกไม่เสีย
เลิศ
วันนี้ไม่แหกโค้งค่ะ
<laughs>
ไม่ได้จุดพลุฉลอง
ลืมขายป๊อปคอร์นเหมือนดีว่าที่เขาเริ่มเซ็ตครับเด้อวันนี้ ห้องแต่งตัวก็จะประมาณนี้เด้อ
อ่อนแม่ยังไม่ได้โอน แม่บอกถามว่า บอกว่าไปกินอัแม่ถามว่าไปกินอัศวินบ่หรือว่า รอต้นเดือนกินมาม่า
ก็บอกแม่ทัวมือนี้นุเปิดบอลแรกดีแม่ก็เลี้ยงหนูแน่ว่าทีน่ะ เออ แม่ก็ลูก
ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ เหนื่อยเบาๆค่ะ <laughs> ก็แยกย้ายกันพักผ่อนแล้วนะคะ ไว้ รอเชียร์เลข2นะคะ บ๊ายบายค่ะ